สวัสดีครับพบกับผมเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานนะครับ วันนี้นะครับจะมาไขคำตอบของลายสรแดงนะครับ ว่า อายุการปลูกกี่วัน และทำไมชาวเกษตรถึงไม่นิยมปลูกนะครับ แต่ทั้งๆที่เขาทำง่าย แล้วก็อายุสั้นนะครับ ฟักทองลายสรแดงนี้นะครับ พันธุ์นี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ มันจะเหมาะกับมือใหม่มากๆ แล้วก็คนที่ต้นทุนไม่ ค่อยมีนะครับ หรือว่า คนที่ฝึกทำนะครับ ก็คือมือใหม่นะครับ อายุเขาจะสั้นทำง่าย เวลา เจอโรคหรือติดไวรัส เขายังสามารถติดลูกได้นะครับ มีผลผลิตให้เก็บขายถึงไม่มากแต่ยังมีนะครับ ข้อดีของเขา เยอะมากนะครับ การลงทุนก็น้อย ผลผลิตก็ ไม่ถือว่าแย่นะครับ ไร่หนึ่งก็เฉลี่ย หรือว่าซองหนึ่งก็เฉลี่ย ถ้าคนทำเก่งๆนะครับ ผมเคยซื้อได้ ห้าตันกว่าเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเคสที่กาฬสินธุ์นะครับ ก็ทำได้ห้าตันกว่านะครับ แต่ตามที่ผม ไปซื้อนะครับ ก็คืออยู่ที่สองตันถึงสองตันห้า นี่คือเป็น มาตรฐานเลยนะครับ ทำง่ายนะครับผม ตัวนี้นะครับ เขาเราจะสามารถ บิดมาทำหรือว่าล็อกราคาได้นะครับ ถ้าเปรียบเป็นข้าวนะครับ ตัวนี้จะเป็นข้าวที่เกี่ยวไวนะครับ มันจะเป็นตัวทันราคาได้ ถ้าใครมีพื้นที่ เยอะๆนะครับ ผมอยากให้แบ่งตัวนี้นะครับ ปลูกก่อนนะครับ แล้วมันจะได้ขายก่อน ถึงผลผลิตไม่เยอะแต่ราคาดีนะครับ มันก็จะทำให้ ได้กำไร เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า เรามาคิดเวลา แล้วก็ การทำหรือว่าลงทุนอะไรต่างๆนะครับ มันจะทำให้เรา ไม่รู้ <laughs> พูดง่ายๆคือตัวนี้จะดีดีสุดนะครับ ผมเป็นพ่อค้าฟักทอง หรือว่าผมเป็นเคยเป็นชาวสวนมาก่อน ผมจะชอบปลูกตัวนี้นะครับ มันทำง่ายนะครับ เสี่ยงต่อขาดทุนมากนะครับ ถ้าเราเก่งขึ้นนะครับ พันธุ์ดำ หรือว่าพันธุ์ใหญ่นะครับ ที่ ทุกคน นิยมนะครับ ว่าทำผลผลิตมาแล้วมันได้เยอะ เอาให้เก่งก่อนครับ ค่อยทำนะครับ บางครั้งนะครับ ผมบอกเลยตัวนี้ คนไม่ค่อยชอบทำนะครับ แต่ทำออกมาแล้วผลผลิต มันไม่เยอะนะครับ ราคาดีกว่าพันธุ์ดำอีกนะครับผมทำง่ายนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับ ได้จำดอกได้ผสมดอกได้ขายแล้วครับ แค่หกสิบห้าวันนะครับ ถ้าเป็นพันธุ์ใหญ่นะครับ แปดสิบห้า ไหลไปถึง เก้าสิบ วันเลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ผมอยากให้ปลูกพันธุ์นี้นะครับ ข้อดีเยอะแยะเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ